สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาครกันบ้างนะครับ มาดูเหรียญเสือเผ่นครับของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงกันครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้มาเป็นรุ่น2นะครับจัดสร้างเมื่อปี 2521 นะครับเพื่อนๆนะฮะทันของหลวงพ่อสุดนะครับ เพราะว่าท่านมรณภาพเมื่อปี 2526 นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญเสือเผ่นนี่ปัจจุบันมีด้วยกันอยู่ 3 ปีนะครับคือปี 17 ปี 21 แล้วก็ปี 23 ครับรุ่นปี 21 ก็ถือเป็นเหรียญเสือเผ่นรุ่น 2 ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเพื่อนๆก็เป็นนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นภาพของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนั่งขัดสมาธินะครับอยู่ด้านล่างก็จะมีเสืออยู่ตัวหนึ่งนะครับเพื่อนนี่ครับนี่ครับลักษณะกระโจนนะครับก็เลยเรียกว่าเหรียญเสือเผ่นนะครับเพื่อนแล้วก็มีระบุพศอยู่ข้างล่างชัดเจนนะครับส่วนด้านข้างก็มีข้อความนะระบุไว้นะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์ซ้ายขวานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับก็เป็นตัวที่ระบุไว้ก็เขียนว่าพระครูนะครับ สมุทรนะธรรมสุนทรนะครับวงเล็บว่าสุดนะครับวัดกาหลงครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ครับ แล้วก็อักขระเลขยันนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ครับแล้วก็ ระบุพศเป็น 2521 ชัดเจนครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มนะครับ มีหูในตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับลงทรงลักษณะรูปไข่นะครับมีขอบขยักด้านซ้ายขวานะครับตรงกระหนกตรงกลางนี้นะครับทั้งซ้ายขวานะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็น ยันนะครับตะกร้อนะครับนี่นะครับ ในรุ่นนี้ยันตะกร้อจะมี2ขนาดนะครับคือเล็กกับใหญ่นะครับ อย่างนี้คือเป็นยันตะกร้อเล็กนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ เหรียญเสือเผ่นปี 21 ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับจะมีด้วยกันอยู่แยกอยู่ด้วยกัน2บล็อกนะครับคือบล็อกเสือเผ่นหางงอนะครับแล้วก็บล็อกเสือเผ่นหางตรงครับ เหรียญนี้มีขนาด 2.65 เซนนะครับ ความกว้างนะครับสูงนะครับรวมหูด้วยนะครับก็ 3.9 เซนนะครับความหนาประมาณ 1.7 มิลครับเพื่อนๆนี่นะครับ วิธีแยกแยะเสือเผ่นหางตรงกับหางงอนะครับเพื่อนๆให้มาดูที่หางของหลวงของเสือนั่นเองครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้าเป็นเสือเผ่นหางงอนะครับเพื่อนๆปลายหางของเสือนะครับจะวิ่ง ห่างจากขอบของ ผ้า เสือนะครับเข้ามานิดหนึ่งครับคือบริเวณนี้นะครับถ้าเป็นหางตรงเนี่ยหางจะวิ่งไปจรดนะครับเกือบประมาณที่ปลายของเสือเนี่ยครับ นี่ครับรุ่นนี้เป็นเสือเผ่นหางงอครับเพื่อนๆเป็นบล็อกนิยมของรุ่นครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีการตีโค้ดด้วยนะครับเพื่อนโค้ดเลข2นี่ก็คือระบุว่าเป็นเสือเผ่นรุ่น2นั่นเองครับเป็นเลข2ไทยนะครับแล้วก็มีโค้ดตัวอื่นด้วยนะครับเป็นเลข2จิกคือเลข2ไม่ชัดนะครับติดบางส่วนนะครับแล้วก็โค้ดสอเสือตัวเล็กสอเสือตัวใหญ่นะครับแล้วก็สอเสือในวงกลมครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มนะครับเพื่อนนะครับก็เหรียญก็ต้องมีความตึงคมชัดนะครับ ไม่บวมนะครับเพื่อนนี่นะครับ ตึงคมชัดไม่บวมนะครับเรียบตึงคมชัดตามสไตล์เหรียญปั๊มนะครับเพื่อนความหนาค่อนข้างคงที่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเหรียญปั๊มก็มีการตัดนะครับการตัดก็จะมีขอบตัดนะครับด้านบนจะคมๆเป็นรอยของตัวตัดนะครับส่วนด้านล่างเป็นรอยฉีกขาดของเนื้อนะครับ ตลอดทั้งเหรียญเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองมาส่องเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมวัดขนาดได้กว้างนะครับ จากขอบที่กว้างที่สุดนะครับตรงนี้จนถึงนี่นะครับได้ 2.65 เซนนะครับ สูงนะครับรวมห่วงรวมหูด้วยนะครับก็อยู่ที่ 3.9 เซนนะส่วนความหนาประมาณ 1.7 มิลครับเพื่อนๆนี่นะครับ ท่านใดมีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับ ด้านหน้านะครับเป็นการขึ้นรูปด้วยมือนะครับเพื่อนๆนี่นะครับที่เป็นตัวองค์ของหลวงพ่อกับ นะครับกับเสือนะครับส่วนอักขระนะครับเป็นการกัดกดครับเป็นลูกผสมครับคือกัดกดนะครับตัว ลายกระหนกก็กัดกดนะครับกัดกดเสร็จแล้วก็มีการแต่งนะฮะแต่งด้วยใช้เหล็กแต่งอีกทีให้คมชัดนะครับแต่เห็นรอยแต่งนี่จะอยู่สูงสุดเลยนะครับส่วนรอยกัดกดอยู่ข้างล่างครับ เพื่อนๆจะส่องดูนะครับจะเห็นเป็น รอยกัดกดนะครับอยู่ข้างล่างไม่ค่อยชัดนะครับคล้ายๆว่าตัวหนังสือเหมือนจะบวม นะครับจริงๆไม่มีอะไรนะครับคือกดกัดกดก่อนแล้วก็แต่งลายให้คมชัดอีกทีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นทั้งเหรียญเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ โดยเฉพาะที่ขอบนอกนะครับที่มีการยกนะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับจะเห็นเส้นซ้อนนะครับคือเส้นจากการกัดกดก่อนนะครับแล้วก็มีเส้นจากการแต่งขึ้นรูปอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ข้างล่างนี่คือกัดกดก่อนนะครับแล้วก็ข้างบนนี่คือมาแต่งขึ้นรูปอีกทีให้คมชัดนะครับ ด้านบนนี่จะเห็นชัดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ต้องจำหน้าตาของหลวงพ่อให้ชัดนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดูนะครับรุ่นนี้จะเห็นเม็ดตาด้วยนะครับเพื่อนของหลวงพ่อนะครับเม็ดตาคมๆเป็นเม็ดเล็กๆนะครับฝั่งนี้จะใหญ่กว่าฝั่งนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆนะฝั่งนี้จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ค่อนข้างคมชัดนะครับสำหรับเหรียญที่ปั๊มได้ชัดคมชัดนะครับ นี่ครับ ท่านใดมีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับ นี่ลักษณะของตัวเลข2ไทยนะครับเหรียญนี้ ปั๊มได้ค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ผลจากการกัดกดนะครับ จะทำให้เห็นบางจุดนะครับ จะมีรอย เนี่ยฮะรอยเป็นผดนะครับ เพื่อนๆเนี่ยบริเวณเหนือปลายเท้านะครับ จะมีเป็นผดๆนะครับ หรือว่าบางจุดนะครับ นี่ครับจะมีรอยผดขึ้นนะครับนี่ครับเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นธรรมชาติของการกัดกดนะครับ จะมีเป็นผดขึ้นมา ได้นั่นเองครับเพื่อนๆนี่ครับ สำหรับตัวรูเจาะนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เจาะได้ค่อนข้างเกือบเต็มนะครับเพื่อนนะครับรูเจาะหูเหรียญนะครับ เจาะได้เกือบเต็มนะเห็นบ่าอยู่นิดๆเท่านั้นเองครับ ครับ ด้านหลังนะฮะ การเจาะจากการเจาะที่เกิดจากการเจาะก็มีการปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จุดสำคัญนะครับของเหรียญนะครับ ต้องมีความตึงคมชัดนะครับเพื่อนนี่นะครับ ตึงเรียบคมชัดนะครับ เพื่อนๆถ้าส่องขยายดูส่องดูตรงหูเหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเห็นร่องรอยของการคล้ายๆเป็นตัวเหยียบเหรียญนะครับ เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ คล้ายๆเส้นตะไบนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นของตัวเหยียบเหรียญนะครับ คมๆวิ่งผ่านแนวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลักษณะ เนี่ยนะครับ จะเห็นชัดตรงนี้นะครับ ของร่องรอยตัวเหยียบเหรียญส่วนด้านอื่นจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ด้านข้างๆเหรียญนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้นี่ มีการปลิ้นค่อนข้างพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับ เกือบทั้งทุกด้านนะครับ จะเห็นรอยปลิ้นนิดๆนะครับของเหรียญนะครับ นี่นะครับ ทีนี้มาส่องตัวตัดกันบ้างครับ ตัวตัดเป็นแบบตัดหยาบนะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นรอยคมนะครับเพื่อนๆรอยคมของตัวตัด ส่วนด้านล่างเป็นรอยฉีกขาดนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะลองส่องดูนะครับ ถ้าใดมีก็ลองส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนบริเวณ3 นาฬิกานะครับเพื่อนตรงนี้นะครับ จะเห็นบ้างใหญ่ๆอยู่ 2-3 บ้างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับเห็นบ้างใหญ่ๆอยู่ 2-3 บ้างนะครับ นี่นะครับ4บ้าง5บ้างนะครับ 1 2 3 4 5 4 5บ้างนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับตัวตัดตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วนกลับมาอีกฝั่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เหรียญนี้ได้มาค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนคมชัดนะครับ พื้นเหรียญบางจุดนะครับถ้าส่องดูนะโดยเฉพาะด้านหน้าจะเห็นเป็นเส้นขนแมวนะครับขึ้นอยู่นะครับเป็นจุดๆนะครับบางจุดก็อย่างตรงนี้นะครับถ้าตะแคงให้ดูให้ดีจะเห็นเป็นเส้นอยู่นะครับมีเส้นวิ่งอยู่เล็กๆนะครับให้เห็นอยู่ตามพื้นเหรียญนะครับ นี่นะครับ ช่างก็ออกแบบได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเพื่อนนี่ครับ ถ้าเป็นรุ่น2ก็ต้องบอกว่าเหรียญเสือหางงอโค้ดเลข2นิยมสุดนะครับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดมีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเช่นเคยนะครับโชคดีทุกท่านครับผมพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ